สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ครับตอนนี้ที่บ้านฝนตกนะครับ ฝนตกลมแรงมากนะครับ เสือตาบเอารถไป <laughs> ว่าจะไปเอากบที่ทุ่งนานะครับ เรียบร้อยครับ ถอยมายังไงไม่รู้นะ <laughs> ถอยมายังไงไม่รู้ <laughs> ดี เกือบจะลงทุ่งนาไปแล้วเนี่ย แหนบค้ำนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูเลยเกือบจะลงทุ่งนาไปแล้ว เสือตาบ ฝั่งนี้ไปไม่ได้นะครับ พอดีมันมาฝั่งนี้แล้วมันไปไม่ได้ กิ่งไม้หัก มันจะวนกลับไปนี่มันถอยมามันถอยมองไม่เห็นทาง เพราะว่า อ่า ทางนี้มันมืดนะครับ รถผมก็มืดด้วย
เฮ้ย
เกี่ยวเลย เกี่ยวเลย อ้อม ตาบวน
อาซี่บ่
เออ หูแหนบก็ได้
อาซี่ก็ได้นี่โอ้ยมันต่ำ หูแหนบบ่
เออ วน วน วนกลับมาแล้วเขาจังขอดเอา
เอ้ย
เออ
กูรวยปั๊บ
กูเพิ่งอาบน้ำบางอย่าง เออ ขอดมาแล้วเขาจัง เออ ล็อกรถหมุนล็อกรถอ่ะ ดึงนิดนึงมันก็ขึ้นแล้ว ติดแหนบไปซื้อ พอดีเสือตาบยังไม่อาบน้ำ แล้วยับ ยับขั้นนี้ยับขั้นนี้ เดินหนึ่งเดินหนึ่ง เดินหนึ่งเบาๆพี่เด้อแล้วแล้ว หักมาซื้อพี่เด้อ ไปไปไป ไปไป โอ้บักฮาแล้วลากว่าเป็นนั่น โอ้บักฮาแล้วลากว่าเป็นนั่น บักตามึงปลดเบรกแล้วบ่
หมดแล้ว หมดแล้ว
อย่าเบรกมันเหยียบเขาบ่
เหยียบเขาเนาะไป
โอ้ยมานี่มานี่มานี่บักฮานี่มึงลากแนวไหน ปุ้งดองดองอยู่ โอ้ยมึงลากอะไร มึงเหยียบสัก
มันเต้นมันเต้น
สักกะเยอะต้นเนี่ย เอานี่ โอ้ย เดี๋ยวผมลากเองทีนี้ เอาเด้อเอาเด้อตับ นี่ครับ
เต้นว่านผมเนาะ ถ้าโดนกระดาษอย่างนี้
งับขึ้นมานิดนึงตับ ครับ เดินหน้ามาอีกนิดนึงปลดออก ดูครับ ดูรอย เดินหน้ามานิดนึงให้มันย้อนลงมาได้อยู่บ่
ยัง
ได้อยู่บ่ อาบน้ำหรอมึง
บ่
เออบ่ขนาดมึงตากตากฝนตกมึง ต้องอย่าง อาบน้ำว่ามันโทรมาอย่างหลายสาย
ถือว่ายางหา
อาบน้ำอยู่เนาะ นี่ครับ เอาสตาร์ด้านะครับมาลากนะครับ ออกว่าตาปาดรถ เชือกสันออก ออกก็ปาดเลย
เห็นห่วงอยู่ ไปมึงเห็นห่วงมึง หัว
ไปทุกอย่าง
เออ
คือบ่ปาดรถตับ
มาดูก่อน
ปาดรถ เชือกสัน มีดมาปาดเลย
ไม่ไปเลย
เห็นหอดดากเขาไฟมัน เห็นว่าลูกพี่มึง มาข้างไอ้ลูกพี่
ฟังแก่แล้ว เป็นมันมันจนบ่อยากเมื่อหรอก มากันได้
เจ้ามาเลี้ยงโทษกลับมาหากูอีกเจ้าอยู่เสียอย่าหนีมาจนมา ระวังระวังปาดมือเจ้าของ มึงมัดแนวไหนว่ามีเงินมีเงิน
นี้ แน่นดิดึงอยู่เนาะ รถดึงเรื่องกันแน่นเขาเลยปาดรวดปาดยิ้มรวด
ปาดรถปาดรถ ปาดจิ้มรถ
เก่าเดิมมีดวงสองหมื่น
จะเหลือบ่ติ ชักกระเยอะนะครับเมื่อกี้นะครับดู รอย ดูรอยครับไม่งั้นไม่ขึ้นครับ
ง่ายยาวเลย อันนั้นเบาเนาะ
น้ำหนักตันหกนะครับลากสองตันสี่นะครับ ลากสองตันสี่แบบไม่มีล้อนะครับใช้แหนบค้ำอยู่ ก็ยังนี่ขาดใหญ่แต่ โอ้มีดกูสิบคมบัดปาดเชือกนี่แหละ เอา ผมอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับเสือตับ ให้เสือตับเปียกไป ง่าไม่บ่
งาไหม
ง่าไม่ฮักอยู่หันบ่
เอองาไป หัว เห็นเลยใช่
ถ้าเป็นตกแนวนี่เป็นตาไตยุกบเนี่ย แต่ว่าขั้นบอกต้มตำต้มตำคือมาที่แรกนะเว้ยไปกับไผเดยวะ
ตัวสงครามเลยสงคราม อันนี้ข้าวเวิร์ดเพื่อนในการเลยนะ
ยังคือมัดหลายอัน ขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูรอยนะครับ ฝนตกเสือตาบก็ถอยกลับมาเพราะว่า นี่ดูรอย ดูรอยมันค้ำ
เฮ้ยเปียกอยู่
ดูรอยมันค้ำ คันลงนี่แม่ง มือเศร้าแล้วยังไงมาเอา
ไปบอกนี้
เออเออ มันมีมาละกบนะ
เอ๊ะ
เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวกูรถคันนี้ไปไว้ก่อน เสือตาจะไปเอากบ เมื่อกี้ฝนตก กิ่งไม้มันหักนะครับฝั่งนู้นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนทาง เสือตาบเลยเปลี่ยนทางไป ไปตกอีกช้า ดูมันถอยก่อน <laughs> ไป โอ้ยเปียกว่าแต่ตายแหละเอ้ย ว้าว กลับทีนี้ นี่แหละครับเอาสตาร์ด้าคันเก่านะครับไปลากนะครับขึ้น <laughs> กลับมาไว้บ้านแล้ว เดี๋ยวตาบจะไปเอากบมาผัด ดันถอยหลังตกแหนบค้ำ ไฟดับนะครับตอนนี้นะครับที่บ้านผมฝนตกแรงมากนะครับ เดี๋ยวให้มันชาร์จสักหน่อยก่อนรถไม่ค่อยได้ใช้นะครับดีมันสตาร์ทติด สิบสี่ นี่ครับดูไฟแบตผม คันนี้มีเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ คันนี้มีเครื่องเสียงนะครับผมดูนะ ดอกสิบสองนะครับแม่เหล็กสามก้อนนะครับคันนี้นะครับ นี่ นั่งได้สองคนนะครับแคป นี่แหละสตาร์ด้าคันเก่านะครับคันนี้นะครับ โอเค นี่ครับเสือตาบ ไม่เห็นทางบ่เลยนะ
อืม
เสือตาบถอยลงข้างทางครับว่าหันย้อนไปเอากบมาผัดครับ เอากบมาผัดนะครับฝนตก ที่บ้านไฟที่บ้านนั้นดับนะครับ ลมแรง อันนี้ก็เลยมากินที่อู่นะครับผม <laughs> ได้เรียนน้ำฝนมั้ง
อย่าง
กบอีกตัวจ้ะ
นี่สองตัว
โอ้ทั้งตัวก็พอแล้ว กินหรือเปล่า
นี่
ทำไม
พัดเนี่ย
ฮะ
พัด โอ้ยแล้วตัวนี้ตัวหนึ่งนี่
ฟักฟักเลยตัว
ฟักเนี่ย
ฟังที่
คั่วฟักเลย นี่แหละครับ ผัดกบครับกินแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมูลไหลมันเนี้ย เสือตาบครับเป็นพ่อครัวครับมัน
ต้มกบตัวจะกบ
พวกกบได้นี่เกลือมันตกให้หน้า เกลือมันถอยรถตกให้หน้า
เงินโลกกบมูล
งานไปเอากบมันตาดาไปลากขึ้น เกลือมันเนี่ยไม่เอารถไถหยุดโยกคือว่าจันนี่บ่ติงเว้ยบ้าตัววะ นี่ครับ
โอ้ยกูได้ไปแฮะกูถอยยัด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 มากกูเลี้ยวเขา กูบีบถอยขึ้น
เว้ยต้ม ต้มกบ
อันนี้ต้ม กลางคืนแห่งเดียวพอเห็นในรถกูฟิล์มเหมือนฝนตกไป
หาไม่หาขับทางเลย
นี่ต้มกบครับ
ถอยกูถอยตัว
ต้มกบแล้วก็ผัดกบนะครับนี่แหละ เมนูวันนี้นะครับ กินกับเสือเลี้ยวครับกับเสือตาบ นี่นะครับผมบรรยากาศ อยู่ อยู่บ้านไฟดับครับเลยมากินอยู่อูครับผม เมื่อนี้ไปไถหน้ามาแปรตาย แดดกระแดด กินเย็นๆก่อน
น้ำแตกเลย
ทำเที่ยงแล้วบ่
โอ้โห
บัว
ทำยัง
บ่มีพริกแกงเนี่ย
ตัดจอยโย
ซื้อพริกใส่
ไม่ใช่มีบ่
บ่
มันเจ้าพี่แห้งเลย
ซื้อพริกแห้งมาตำเอา
พี่เก่ง
ไม่ใช่บ่มี
ตำบักพริกเนี่ยใส่กับกระเทียมใส่กับใบบักกูด พอ นี่แหละครับบรรยากาศตอนนี้นะครับผม ผัดกบครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผม โอเคงั้นผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ เฮ็ดกับข้าวกินกันก่อนครับตอนนี้ครับ บ๊ายบายครับทุกท่านครับ มาเอื้อนไปไถนากันต่อครับผม